สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จูลี่พาพี่น้อง ตื่นแหกหูแหกตามาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ สิมาเก็บบลูเบอร์รี่บ่แม่นหยังดอกค่ะ เมื่อวานนี่ไปเที่ยวมาค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปงานเกษตรมาค่ะ กลับมาฮอดบ้าน บลูเบอร์รี่ที่จูลี่ตั้งขายไว้เต็มโต๊ะหมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง ขนาดจูลี่ไปช่วงบ่ายๆค่ะ จูลี่เตรียมไว้เต็มโต๊ะ ย้านบ่พอขาย กลับมายังหมดเกลี้ยงพี่น้อง จูลี่เลยบ่มีเหลือ เหลือไว้ถ้าให้ตั้งโต๊ะตอนเช้า ปกติจูลี่สิมีเหลือไว้ถ้าตั้งโต๊ะตอนเช้า แล้วจูลี่ก็สิเข้ามาเก็บนิดๆหน่อยๆ หรือบ่ซั้นจูลี่ก็เก็บตอนแลงแล้วก็ไปเทขายตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี่ โอ้ย หมดเกลี้ยงเลยค่ะ มื้อนี้จูลี่เลยต้องพาพี่น้องแหกหูแหกตามาแต่เช้าค่ะพี่น้อง เช้าอีหลีค่ะมื้อนี้ จูลี่ก็สิเบลอๆเนี่ย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเมาค้างเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นจูลี่เบลอๆนี่บ่แม่นเมาค้างเด้อพี่น้องเด้อ หัวก็ตื่นบ่แม่นหยังดอกค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศจักหน้อยเนาะค่ะ พอดีฝนก็ตกหัวก็เซาเด้อค่ะ มื้อคืนนี่ตกยังคืนอยู่ ก็บ่ตกแฮง แต่ว่าเป็นรินๆยังคืนค่ะ เช้ามาก็บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ บลูเบอร์รี่จูลี่ก็สิบ่เหลือหลายแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิเหลือกะหล่อมกะลอยพอปานนี้ พอได้เล็มค่ะ พอได้เล็ม ก็สิได้อีกอยู่นี่ประมาณอาทิตย์นี้ก็สิ อาทิตย์นี้แล้วก็สิแล้วแล้วซะละค่ะพี่น้อง บลูเบอร์รี่จูลี่ก็ได้ คิดว่านะ เพราะว่ามันก็เริ่มอันนั้นแล้วค่ะ มันเริ่มสิหล่นแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าถืกฝนแล้วนี่มันสิยังติดต้น มันสิอันนั้น มันสิยัง ขวัญมันสิเหนียวขึ้นมาบ่ จูลี่ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ เนี่ย บรรยากาศช่วงนี้ก็สิประมาณนี้เลย ตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ก็สิเช้าๆอยู่ เนาะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวจูลี่ขอโตเก็บ บลูเบอร์รี่แป๊บนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่ทัน ลูกค้าบ่ทัน จูลี่สิได้ไปเปิดร้านบ่แม่นหยังดอกค่ะ สิได้ไปวางจักสองสามกล่องแล้วก็สิได้เข้ามาเก็บใหม่ เก็บพอได้ไปวางแล้วก็เปิดร้านแล้วจั่งค่อยสิเข้ามาเก็บ ที่เหลืออีกสิเก็บน้อยนึงก่อนแล้ว พอได้เปิดร้านนี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจูลี่ขอโตเด้อค่ะเด้อ เปิดร้านค่ะพี่น้อง เปิดร้าน จูลี่เก็บยังบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> พอดีข้าศึกโจมตี จูลี่สิฟ้าวสิขึ้นไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วจั่งค่อยสิลงมาเก็บต่อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ให้เบิ่งสภาพไปซะก่อนเนี่ย สิประมาณนี้พี่น้อง จูลี่ยังบ่ทันได้ตั้งร้าน แต่ว่าจูลี่ได้ประมาณสองสามกล่องได้อยู่ดอกค่ะ กล่องพลาสติกเด้อค่ะ แต่ว่าอันกล่องกระดาษยังบ่ทันได้ได้ค่ะ เก็บบ่ทันได้เก็บโดนปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแป๊บเดียวค่ะ <laughs> เก็บแป๊บเดียวข้าศึกโจมตีค่ะ เดี๋ยวจูลี่ต้องขึ้นบ้านซะก่อนแล้วค่อยลงมาเก็บใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิเปิดร้านซะก่อนให้ลูกค้ารู้ว่าเฮาเปิดอยู่มื้อนี้ ถ้าบ่ซั้นเดี๋ยวเพิ่นบ่เห็นป้าย เดี๋ยวเพิ่นบ่รู้ว่าเฮาเปิดร้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิประมาณนี้เด้อค่ะ ไปปะเนี่ย เนาะพี่น้องเนาะ ข้าศึกดันมาโจมตีซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่ <laughs> สิลงมาเก็บใหม่ดอกค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่สิได้ค่ะ ได้สองกล่องแล้วก็เหลือในถังนี่เดี๋ยวสิใส่กล่องตื่มแล้วจั่งค่อยสินั่นดอก ตอนนี้จูลี่ก็สิไปเช็ดโต๊ะซะก่อนดอกค่ะ ใส่น้ำยา ไปเช็ดโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เช็ดโต๊ะเช็ดเตียงซะก่อนแล้วค่ะ มันค่อยสิเอาของไปวางเนาะพี่น้อง นี่ สิเอาวางส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้อง เพราะให้ลูกค้ารู้ว่าจูลี่เปิดร้านเนาะ จูลี่สิขึ้นบ้าน ไปเข้าห้องน้ำแล้วจั่งค่อยสิลงมาเก็บใหม่ แล้วจั่งค่อยสิมาตั้งโต๊ะให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ไปบัดนี้ ส่ำนี้ล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ข้าศึกโจมตีมานี่แหม เดี๋ยวถ้าค่อยมาเบิ่งตอนแล้วๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ไปละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อ แล้วแล้วค่ะบัดนี้พี่น้อง เนาะ สิประมาณนี้ล่ะค่ะ อันพลัมนี่จูลี่กินบ่ทันเด้อค่ะ จูลี่กินบ่ทันแล้วก็เลยเอามาใส่อันกล่องขายค่ะพี่น้อง อ่ะ แล้วบัดนี้ มื้อนี้สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เมื่อวานนี่จูลี่ก็เรียงไว้แบบนี้ล่ะค่ะ เต็มโต๊ะแบบนี้ล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ ช่วงบ่ายๆก่อนออกจากบ้านไป กลับมา หมดเกลี้ยงโต๊ะเลยค่ะพี่น้อง <laughs> จูลี่ก็เลย <laughs> มื้อนี้ก็เลยจั่งแหกขี้หูขี้ตามาเก็บตั้งแต่เช้า คือจั่งที่บอกนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซั้นล่ะซั้นน่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซั้นล่ะซั้นน่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> มื้อนี้พาลงมาเก็บบลูเบอร์รี่แต่เช้า มื้อนี้พี่น้อง จั่งที่เว้าให้ฟัง จั่งที่บอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ซั้นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะพี่น้อง ขึ้นบ้านก่อน ได้เวลา ไปหาแนวกินก่อนค่ะพี่น้อง สิเป็นลมเป็นแล้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย